ผมคิดว่าน้ำขึ้นสูงอย่างนี้นะครับ น่าจะมีปลาใหญ่เข้ามาค้างอยู่บ้างนะครับ ตัวใหญ่เกือบ2 โล นี่กะพงขาวอยู่ตรงนี้ครับผมเอาติดเสื้อแล้วเอากินแล้วเก๋เอากินแล้วครับผมกะพงขาวกินผมแล้วครับนี่ปล่อยไปก่อนครับกินแล้วกินโอ้นี่ครับผมแม่กินเยอะ ปลาดึงครับผม ดึงโอ้ โอ้ นี่ดึง น้ำสูงมากครับ สวัสดีครับ 2:47 ครับวันนี้ผมกลับมาที่กระชังนะครับนี่ผมไม่สบายอีกแล้วครับคนเป็นภูมิแพ้นี่จะไม่สบายบ่อยนะครับตาบวมเลยครับผมวันนี้เป็นวันที่น้ำขึ้นสูงมากนะครับเมื่อเช้านี่ผมเห็นที่เขาโพสต์กันนี่น้ำล้น หาดทรายตรงปากน้ำตรงนู้นเลยครับ แล้วก็ดันขึ้นไปจนถึงนู่นครับตลิ่งนู้นครับเลยตลิ่งไปอีกครับ ผมคิดว่าน้ำขึ้นสูงอย่างนี้นะครับน่าจะมีปลาใหญ่เข้ามาค้างอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผมคิดถูกหรือว่าคิดผิดครับถ้าคิดถูกเราก็น่าจะได้ปลาใหญ่กลับบ้านนะครับเอาเหยื่อปลาทูแขกมาครับมาครับลองดูครับน้ำขึ้นสูงน่าจะมีปลาใหญ่มาค้างอยู่ใต้กระชังบ้างเราต้องพิสูจน์ครับผม วันนี้เอาแบตเบอร์12นะครับนี่สายหน้า60 ปอนด์ครับเป็นสาย เอ็นนะครับ โอ้ย ต้องหาช่องเหมาะๆตกครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มาตกนะครับหลังๆนี่ ปลาไม่ค่อยกินอยู่ฝั่งนี้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยววันนี้จะลองฝั่งนี้ดูครับ ได้เวลาแล้วครับก่อนอื่นเราต้องตั้งทุ่นก่อนนะครับ ตั้งทุ่นนี่ผมตั้งให้ถึงพื้นแล้วยกขึ้นมานิดนึงนะครับ เราต้องตั้งให้ถึงพื้นก่อนครับนี่อย่างนี้ไม่ถึงพื้นนะครับ เดี๋ยวรูดให้ถึงพื้นเลยครับ โอ้โห รอให้ทุ่นถึงพื้นนี่น้ำลึกนะครับยังไม่ถึงพื้นนะครับ ถึงแล้วครับนี่ ทุ่นนอนอย่างนี้คือถึงพื้นแล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาสักประมาณคืบหนึ่งครับผมให้เหยื่อมันลอยๆนี่มัดคืบหนึ่งครับ ได้แล้วครับ คราวนี้ก็ลุยได้แล้วครับ
วันนั้น ตึกแต่ว่าอย่างนี้ ไม่ตัดได้อย่างนี้ก็ไปแต่ตัวตัดได้อย่างนี้แต่ว่าปลาอย่างตัวนี้นะ ไปตัวแล้วแต่ตัดได้
เอาแล้วอยู่แล้วเก๋อยู่แล้ว อยู่แล้วขี้ตังหน้าแห้งแล้ว โอ้หนังเซลหนังเซลเอาติดหนังเซลหนังเซล หนังเซลโอ้ยแน่นถึงหัวเลย กลืนโอเค ละไป ละไป ย้ายครับ ย้ายย้ายย้าย เอาหัวปลาหล่นไปแล้ว ให้มาลองช่อง นี้ อะไรเก๋ ครับอะไรเก๋ ปลาเลย ของข้าว ตัวใหญ่ไหมฮะ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมวะ น้องเก๋บอกเห็นกระพงขาวครับไป มันมากินปลาเก๋ มันตามเก๋วะมันตามขึ้นมาวะ ตัวใหญ่เลยเก๋ งั้นมันต้องอยู่ตรงนี้ไงกูก็อยู่ตรงนี้เลย น้องเก๋เห็นกระพงขาวเมื่อกี้ตามปลาน้องเก๋ขึ้นมาครับ เอาลองดูครับผม ฮะ อย่าปะเป็น ไม่ขาว มันเหนื่อยไงเก๋ เอากินตะ เนี่ยมาแล้วนี่ เร็วกว่าปลา <laughs> เก๋หาลูกปลาเป็นมันต้องผงข้าวตัวนี้กัน ไม่เยื่อ เอ้า มีเยื่อไหม เอ้า หา เหยื่อกระพงขาวกันครับ ฮะ โอ้แต่มันเอาเหยื่อมดจริงอะเนี่ยว่าใส่มันไม่มีอะไรกิน นั่นน่ะเก๋เหยื่อมดเลยเก๋ อู้นี่อะเก๋ เฮ้ยกระพงขาวครับอยู่ข้างใต้ผมนี่ครับผม ตัวเบลอเลยเก๋ตัวใหญ่เกือบ2 โล นี่กระพงขาวอยู่ตรงนี้ครับผมเอาติดเสียแล้วเอากินแล้วเก๋เอากินแล้วครับผมกระพงขาวกินผมแล้วครับนี่ปล่อยไปก่อนครับกินแล้วกินโอ้นี่ครับผมวัดนี่แน่อยู่แล้ว นี่แล้ว โอ้โดดไปโดดอยู่โดเก๋ โอ้ไปกระโดดอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่กะพงขาวครับผมว่าไปแล้วไปกระโดดอยู่ตรงนู้นอยู่ไอ้โก้ย โก้ไปโดดอยู่หน้าเก๋ เอาคล้องแล้วเก๋ คล้องแล้วเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้วเกี่ยวเดี๋ยวแค่แถวเก๋เนี่ย
ผมไม่เหรอ
เกี่ยวอยู่นะครับ นี่ตรงนี้
นี่ยังไหม ไปยังไหม
ยัง นี่ เกี่ยวแล้วครับผมเกี่ยวอะไรไม่รู้ครับเกี่ยวแล้วบังเอ้บัง ผมข้าวกินผมเกี่ยวแล้วนี่ไม่รู้เกี่ยวอะไรนี่ ติดแล้วแต่มันเกี่ยว
โอ้นี่หบแล้วหบแล้ว
ผมแล้ว
เดี๋ยวไป
นี่ มานี่เลยมานี่เลย
ไปยังไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เอาวิ่ง
ไม่ต้องผมไม่กินแน่ โอ้ย
ของข้าวบัง ดู
ไปไม่ได้เดี๋ยว
ครับนี่มาดูบัง
เจ้าที่เจ้าได้มีกำลัง
มันจีผ่าข้าวนู่นเดียว
เยอะเยอะ
โอ้เรียบร้อย <laughs> เสร็จผมครับนี่ว่าไปแล้ว
กินรถปลา
ไปเบอร์บังได้ โอ้ไปโดนอยู่ดู โอ้ไปดู
ว่า
กะพงขาวผมว่าแล้วผมคิดถูกฮะ
จะพาไปดูยัง
มันไปโดนอยู่ตรงโน้นเบา
เจ้าไม่ได้แต่หัวออกมาเลย
เดี๋ยวล้วนนะ
พูดแห
โชคดีอีกแล้วครับนี่เกือบหลุดไปนะครับนี่ติดอยู่ตรงนี้นิดเดียวครับผมจะเป็นเบ็ดเบอร์12ใหญ่โตมากวังบอก เบ็ดเบอร์12ครับนี่กะพงขาวผม
2 กิโล
ว่าไปแล้ว <laughs> หลังจากนั่งรอมาประมาณ2 ชั่วโมงผมคิดถูกครับกะพงขาวเกือบ2 กิโลครับผมนี่ครับ ตัวนี้ตามเหยื่อน้องเก๋ขึ้นมานะครับเมื่อกี้ไปกระโดดอยู่หน้าน้องเก๋นู่นครับตอนติดเบ็ดครับผมนี่ใช้ได้เลยครับโชคดีอีกแล้วครับผม <coughs> 4:16ไปลุยต่อครับ รอยทุ่นหาปลาใหญ่ มีสายเป็นรอยนิดนึง นี่โกจีหน้าเนอะเดี๋ยวโกต้องไปซื้อยำ เจก็ได้อันสมควรแล้วสองตัวถือว่าป้าเนี่ย ใช่ไหม เก๋ว่าดีกว่าหนังแห้วกันเรา ต้องแค่มุ่นเลยตรงนี้พอมันเอียงไปนู่นนะมันดูดวุบเข้าไปเลยปลานี่ชัดราย ใช่ครับเนี่ยนะมันดูดวุบเลยบางนะรายอะไรเลย ทำไม่ทันนะ เอาไปกินเถอะ ที่ตั้งเหมือนฟูงเลยมันมาได้กินปลาโกเนี่ยแกเดี๋ยวโกอยู่เอาไว้ให้เอา มันวุ่นวายกันใหญ่เลยปลามอง ได้กินเยอะ ปลาดึงครับผม ดึงโอ้ โอ้ นี่ดึง เก๋สวิง ดึงครับโอ้
วิ่งเลยผมก็จะอยู่ดิ
เอาเร็ว ดึงครับผม
เอาปลามง
เก๋ ดึงเลยครับ ดึงเลยครับผม เร็วได้เก๋ สวิงสวิงโกก็ไม่รู้ปลาได้ ปลาครับ เก๋ เร็วได้ ไม่เห็นเทเร็วได้ ทำไมโก เอา เฮ้ยพิษ โอ้เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ขอบคุณน้องเก๋ บาง <laughs> ปองแดง เป็นโลเลย <laughs> มาไปแล้ว กระพงแดงอีกแล้วครับ บ้าไปแล้ว กระพงแดงอีกแล้วครับผมตัวนี้ ใหญ่โตครับนี่เห็นไหมครับ ผ่านเลยครับผม 5 โมงครึ่งครับ ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาชั่งปลาให้ดูครับสองตัวนี้ มาดูกันครับว่าตัวหนึ่งสักประมาณเท่าไหร่ได้นะครับ ผมคิดถูกนะครับ เมื่อวานนะเมื่อเช้าน้ำใหญ่ปลาใหญ่เข้าจริงๆด้วยครับผม
เดินไปไหมเรา
เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ
เดินไปไหมเรา
ชั่งผมก็ไม่ดีนะกระพงขาวกิโลครึ่งครับ นี่
ลดลงมาเราเลย
กิโลครึ่งครับผมเดี๋ยวมาดูกระพงแดงครับกระพงขาวกระพงแดง1 กิโลครับผมนี่ สปริงผมมันไม่ดีนะครับสองตัวครับผมผ่านครับวันนี้ นี่ กระพงขาวตัวหนึ่งครับ กระพงแดงตัวหนึ่งครับได้แล้วครับปลาแกงวันนี้ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ